สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4offun
Today Ranking เย้
แรงเก่ง ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรากลับมาในรูปแบบใหม่
ที่ทุกคนเนี่ยร้องขอกันเข้ามาแล้วก็ความสนุกสนานเนี่ยมีให้อย่างเต็มเปี่ยม
กับความจันไรของไอหมาแจ๊ด
และความคาดไม่ถึงของโฟฟัน
เพราะว่าเรากลับมากับสิบอันดับฉากไรเดอร์หักมุม
โอ้โห
หักแล้วหักอีกหักจนจะไม่มีจะหักแล้ว
ใช่ครับผม
ไปดูกันเลยดีกว่าไปอันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอหมาแจ๊ด
ขอเป่าสาก
หลังจากที่โซโกะเนี่ยไปที่อนาคตอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปหาซูโคโยมิเพื่อไปคืนเม็ดแตก
ครับ
พอคืนแล้วซูโคโยมิร้อนยังไง พอแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งไป
โอเคครับผม
ไอ้เหมือนเดิมเลย
มึงก็มันเก่าอ่ะนี่หว่า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปกระทืบกับโอมาจิโอแล้วก็สามารถเอาชนะโอมาจิโอมาได้ด้วย
โอ้โห
หลังจากนั้นเนี่ยโซโกต้องไปที่โลกปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซูโคโยมิเนี่ยได้ไรวอชของเขาเนี่ยมาแล้วซูโคโยมิเอาจิคุไนเวอร์ไปเลยแปลงร่างเลยซูโคโยมิเอาละแปลงร่าง
สุคุยมิกระเทย
เขาก็กลายเป็นมาร์คไรเดอร์ซูโคโยมิอย่างเต็มภาคภูมิแต่ว่าแย่แล้ว
โอ้โหแม่ ยังไง
เขาหักหลังทุกคนว่ะโดยการก้มหัวให้กับพี่ชายของเขา
โอ้โห อุตส่าห์แปลงร่างมาเพื่อคารวะพี่ชาย
เฮ้ยมันเป็นศัตรูผิดคนหรือเปล่า
มั่วซั่วแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หักมุมมาก
โอ้โห
และตอนจบเนี่ยยิ่งหักมุมเข้าไปใหญ่
ยังไง
ซูโคโยมิเนี่ยเปลี่ยนข้างเพิ่งมาสำนึกผิดเลยโดนต่อยทีไส้ไหลแล้วก็ติดกำแพงไปอันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
โอ้โห คิดผิดตั้งนาน
หลังจากที่คาซุยบะโคตะเนี่ยได้ออกจากทีมไกมุไปแล้วแต่ว่าหัวหน้าทีมคนใหม่อย่างยูยะเนี่ยได้เข็มขัดมาจากซีดก็เลยชวนคาซุยบะโคตะเนี่ยมาดูด้วย
ครับผม ครับผม
แล้วก็พร้อมกับไมค์พอคาซุยบะโผล่มาเนี่ยเจอกับป่าปริศนาว่ะ
โอ้โห
และเขาก็เข้าไปดูว่ะแต่เข้าไปเนี่ยเจอกับสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาว่ะ
ว้ายว้าย
แย่แล้ว
ไป
เฮ้ยนี่มันของยูยะนี่ว่ะเอาละเก็บไว้ก่อน
ไปก่อนไปก่อน
แล้วก็วิ่งหนีมาข้างนอกว่ะ
ไอ้ยังไงอะ
ไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้มันตามมาด้วย
โอ้โห
แย่แล้วมันจะมาทำร้ายเราแน่ตีลังกาโชว์ก่อนเพราะเราเนี่ยชอบตีลังกามาก
โอ้โห ยังไงอะใส่ไปดิ
เอาละแปลงร่างเป็นไอ้มดแดง
ไม่มีความเป็นมดเลยอะไรกันเนี่ย ยังมดแดงอีก
และเขาก็ทำร้ายสัตว์ประหลาดตัวนี้จนปางตายแล้วก็ฆ่าอย่างเลือดเย็นแต่เขาเนี่ยเพิ่งมารู้ภายหลังว่าไอ้สัตว์ประหลาดที่เขาฆ่าไปเมื่อตอนแรกเนี่ยเป็นยูยะที่กลายร่างเป็นปีศาจว่ะแย่แล้ว
โอ้โห ยังไงอะ โอ้โห
ก็ถือว่าเขาเนี่ยฆ่าเพื่อนตัวเอง
โคตรพีค
อันดับที่8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เฮ้ยจริงดิ
หลังจากที่คิบะและพรรคพวกเนี่ยต้องไปบุกที่สมาร์ทเบสเพราะเขาเนี่ยต้องดึงความเชื่อใจจากพวกมนุษย์ใหม่ให้ได้แต่ว่าเขาเจอกับกับดักว่าแย่แล้ว
ครับผม ไอ้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่เลยอะ
ต่อสู้กันไปกันมาในยูกะได้ตายลงไป
เอาตายกันหมดเลยอะ
ไคโดเนี่ยก็มาสารภาพรักกับยูกะว่าเขาเนี่ยก็ชอบยูกะเหมือนกัน
ใช่
และเขาก็ตายตกตามกัน
โอ้โห
คิบะก็ต้องอึ้งเลยเพราะว่ามาริเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับสมาร์ทเบนและไอ้ตัวใหญ่ก็ตบไอ้คิบะจนสลบไป
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยคิบะตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องขาวๆแล้วเขาก็ ไคโด ยูกะที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไปเนี่ยว้าย
มึงไปซื้อผ้าไทยมาดูดีกว่า
แต่ว่าเขาไม่รู้เลยว่าไอ้มาริคนนั้นเนี่ยเป็น Smart Lady ที่ปลอมตัวมา
โอ้แย่แล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้จับตัวมาริไปแต่ว่าทาคุมิเนี่ยเขาเลยไปช่วยมาริว่ะโดยการเอาชนะไซก้าแต่ว่ามีความพีคมากกว่านั้นอีก
ยังไงอะ
ซึ่งคิบะเนี่ยโผล่ขึ้นมาพร้อมกับเข็มขัดศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห
เขาก็เลยแปลงร่างเป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
คือสามหลุมสามมุม อะยังไง
และมีจุดพีคมากกว่านั้นอีก
คือ
ซึ่งทาคุมิเนี่ยกลายเป็นอันเฟนนอก
โอ้โห
หมาป่ามันก็ยังสู้คิบะไม่ได้อยู่ดีครับคุณแจ็คครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทาคุมิได้บ่นพึมพำว่ามาเรที่บอกว่าผู้กอบกู้
ครับผม
ไม่ได้ยินเลย
พุทธมาถึงแสงสว่าง
แล้วก็ไปหยิบที่แปลงร่างให้กลายเป็นไฟบัตเตอร์ฟอร์มจนในท้ายที่สุดเนี่ยคิบะต้องบอกเลยว่า สัญญานะ สิ่งฉันทำไม่ได้นะ นายจะทำ
นี่ spoil ครึ่งเรื่องหลัง
อันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
อยู่ในสายเลือด
หลังจากที่เซนโตะเนี่ยสามารถรวบรวมบัตทอนเนี่ยได้ครบหมดแล้วแต่ว่ามาสเตอร์เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแปลกๆมาก
ยังไงฮะ
เขาเนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน
ยังไงฮะ
เขากลายเป็นบักสต็อกที่เป็นศัตรูกับเราเนี่ยมานานแสนนานเหลือเกินทำให้เซนโตะเนี่ยตกใจมากมาสเตอร์ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะหลังจากนั้นเนี่ยเซนโตะก็ต้องตัดสินกับมาสเตอร์แล้วโดยการใช้
ใช่
Sparking Form เนี่ยในการต่อสู้และก็สามารถเอาชนะมาสเตอร์ไปได้
โอ้โห
และมีจุดพีคกว่านั้นอีก
คืออะไรอะ
ซึ่งเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์โลก
เขาคือ
อีโวโต
โอ้โหเป็นสัตว์ประหลาดจากอวกาศ
แม่งพีคมากๆทุกคนอันดับที่6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณใจครับ
เออ น้องยา
หลังจากที่ชินจิเนี่ยได้ตายลงไปอันนี้ก็หักมุมพอแล้วแต่ว่าเลนเนี่ยต้องไปตัดสินกับโอดินแบบตัวต่อตัวแล้ว
โอ้โห ครับผม
แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยโอดินเนี่ยมันแข็งแกร่งซะเหลือเกิน
ยังไงเลนก็เอาชนะไม่ได้อะ
แต่ว่าเลนเนี่ยต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้ว
ยังไงฮะ
โดยการยอมแพ้ไป
ใช่เพราะสู้ไม่ไหว
แต่ว่าคาสกิชิโร่เนี่ยจะเกิดอาการแปลกๆว่ะเหมือนจิตเขาหลอนหรือว่าเขาเนี่ยลืมอัพมาแล้วเขาก็ยูอิ น้องอย่า ไม่ได้เลยเนี่ย แล้วโอดินก็บ่นพึมพำส้นตีนอะไรก็ไม่รู้แล้วบอกว่าไรเดอร์คนสุดท้ายคือนาย ไรเดอร์คนสุดท้ายคือนายตายหายไปเลยมันหักมุมเหลือเกิน
ใช่
แล้วก็เขาเนี่ยก็ต้องขอพรให้โลกนี้เนี่ยกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมไม่มีใครตายในเรื่องนี้
โอ้นี่พีกว่า
เราเจอกับนักหมอดูเราเจอกับนักโทษที่มาเดินเล่นกลางถนนกฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้เลย <laughs> อันดับที่5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
กับตาลปัตร
หลังจากที่อิสุเนี่ยได้ฝันถึงว่าโฮโรบีเนี่ยจะกลายเป็นโลกวัน
อาร์ควันโลกวันที่อะไรสตาร์วอร์ โลกวัน
และเขาเนี่ยต้องไปยับยั้งโดยการห้ามให้ฮารุโตะเนี่ยไปต่อสู้และอิสุเนี่ยต้องไปห้ามโฮโรบีแล้วเพราะโฮโรบีเนี่ยเขาจะทำร้ายมนุษย์ทุกคนเลยไม่ว่าหน้าไหนก็ตามขอร้องอย่าเลยอย่าทำตัวเป็นเด็กไม่ดีแต่ว่ามนุษย์เนี่ยได้ส่งหน่วยสวัสดิ์เนี่ยมาโจมตีฮิวแมนเกียร์เนี่ยจนลาบไปหน้ากองนี่ละที่เธอบอกว่ามันสันติแล้วโฮโรบีเนี่ยก็จะทำการโจมตีมนุษย์ว่าแต่ว่าอิสุได้ห้ามปรามไว้
ยังไงอะ
ทำให้โฮโรบีรู้สึกว่าเขาจะรำคาญอีสุเหลือเกิน
เออ
อีสุนี่อีสัตว์ ตายซะ
ยังอ่ะ
แล้วเขาก็ฆ่าอิสุจนตายไปทำให้อารุโตะเนี่ยมาเห็นสภาพอิสุกำลังจะตายเนี่ยลาก่อน
โอ้โห
ลาก่อนแล้วอิสุก็ตายลงไป
โอ้โหระเบิดเลย
อารุโตะเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากแล้วบอกว่าแกฆ่าคุณอิสุ แล้วเขาก็กลายเป็นอาร์ควันอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งอิสุเนี่ยมาแล้วอิสุผมยาวเขาได้ไปต่อผมมา
โอ้โห โอเค
พีคมาก
โอ้โห
พระเอกเนี่ยกลายเป็น last boss ถ้าเกิดว่าใช้คำนี้เนี่ยคลิปจะขายดี อันดับ 4 ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
มันคือเขา
หลังจากที่เซนโตะเนี่ยทำงานกับมาสเตอร์และเขาเนี่ยชื่นชมในสติปัญญาของคาซึกิทาคุมิมากแล้วเขาต้องไปสืบหาความจริงว่าเขาเนี่ยเป็นใครกันแน่เพราะเขาเนี่ยความจำเสื่อมไงพอเขาไปสืบสอบกันไปกันมาเนี่ยแย่แล้ว
อ่ะ ใช่ เออ ยังไงฮะ
เขาเนี่ยได้รู้ข่าวจากเกนโทคุมาว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชื่อว่าเซนโตะมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ้าวเขาชื่ออะไรอ่ะ
มาซึ่งเขาเนี่ยชื่อว่าคาซึกิทาคุมิ
แม่เจ้า
ซึ่งแกเนี่ยเป็นคนก่อตั้งเฟลขึ้นมาแกทำให้เกิดสงครามไงล่ะไอ้บ้าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทำให้เซนโตะรู้สึกว่าจะโกรธตัวเองมากผมว่าไม่น่าเชื่อว่าพระเอกเนี่ยแค่เปลี่ยนหน้าตัวจะอ้วนขึ้น
โอ้โห ใช่
<laughs> อย่าเรียกเปลี่ยนหน้าเลยมึงเรียกว่าเปลี่ยนคนดีกว่า
<laughs>
อันดับ 3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ยินดีต้อนรับ
หลังจากที่ป๊อปปี้เนี่ยต้องสละชีวิตตัวเองแล้วเพื่อกำจัดเชื้อไวรัสบัคเตอร์โดยการจิ้มเลยโอ้ยโอ้ยกูตายแล้วช่วยกูด้วยแล้วทำให้ป๊อปปี้เนี่ยหายไป
โอ้โห ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยพาราดอกเนี่ยก็ได้ตายตกตามกันไป
ยังไง
โดยการสละชีวิตตัวเองเนี่ยหยุดยั้งบัคเตอร์
ครับผม
จนทำให้พวกคาเมนไรเดอร์เนี่ยสามารถเอาชนะบัคเตอร์ตัวใหญ่ลงไปได้
ครับผม
จนทำให้โคนอสเนี่ยกลับสู่ร่างมนุษย์เหมือนเดิมแล้วโคนอสก็เลยบอกว่าฉันจะมาตายแบบหมาข้างถนนนี่ไม่ได้นะ ดูนี่เตรียมตัวนะ
อะไรอ่ะ
ฉันจะฆ่าตัวตายแล้วทุกคนจะมาห้ามฉันกฎหมายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไปรับโทษในคุกดีกว่า
ไม่ลาก่อน
ลาก่อน
แต่ว่ายังก่อน
ไอ้ยาหู
ยังทำใจไม่ได้วะเฮ้ยความตายนะเว้ยเฮ้ยมึงไม่มาห้ามหน่อยวะ
แต่ว่าลาก่อน
ไอ้ยัง มันไม่ได้อะ
อะไรเนี่ย
ลุงขอเด้าพื้นก่อนแล้วกัน
โอเค
พอเขาก็เด้าพื้นไป4 ครั้ง
โอ้โห
รู้สึกเขาว่าเขาจะพอแล้วเอาแล้วทุกคนนะ
อ่า
ตายแน่นอนเอาละลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
แล้วก็ยังก่อน
โอ้โห
พอละผมขอติดคุกดีกว่าอย่างน้อยกูได้ออกมาแล้วก็ยอมติดคุกไป
<laughs> แหมเขาไม่ตายพีคมาก
เฮ้ยเขาตาย
โอเค
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยป๊อปปี้กับพาดอกเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาแบบหน้าตาเฉยว่ะ
เฮ้ยโผล่มาได้ไงอ่ะ
ซึ่งเกนมูเนี่ยเขามีเชื้อป๊อปปี้อยู่ในตัวนะ
โอ้โห
ซึ่งเขาเนี่ยได้มีอะไรกับป๊อปปี้ไปเรียบร้อยแล้วก็เลยมีเชื้ออยู่แล้วก็พาดอกเนี่ยมีเชื้อของเอมูอยู่พวกเขาเนี่ยก็มีอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
โอเค โอเค
อันดับ 2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ทิ้งลงเหว
หลังจากที่กาเลนเนี่ยต้องไปต่อสู้กับคิงแล้วเพราะคิงเนี่ยมันโหดมากนายจะมาทำร้ายฮาจิเมะไม่ได้แล้วเขาทำการต่อสู้อ่ะ
อ่ะ อ่ะ
จนทำให้คิงนี่โกรธมากก็เลยตีหน้าคุณทาจิบาน่าเนี่ยจนหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ
ไอ้ครับผม โอ้โห
ทาจิบาน่าก็เลยทำการยิงเข้าไปที่ข้างไข่
อ่ะ
จนทำให้คิงเนี่ยจุกแล้วก็เข็มขัดเปิดแล้วแล้วเขาจะเอาผนึกแล้วไง
เสียบเสียบ
แต่ว่าไอ้นั่นมันกลับปัดไปว่ะ
โอ้ยไม่เจ้ายังไงเนี่ย
จนทำให้คุณทาจิบาน่าเนี่ยต้องพามันเนี่ยกระโดดลงน้ำไปตูม
แล้ว โอ้โหตายห่าหมด
จุดพีคมีมากกว่านั้นอีก
ยังไงฮะ
ซึ่งเขาเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะคนไร้สติไร้บ้าน
กลับมาคนธรรมดา ไม่เป็นไรเดอร์แล้ว
เข็มขัดพังแล้ว
ใช่
และเขาเนี่ยก็ทำการบวกกับสัตว์ประหลาดแบบตัวต่อตัวแบบ100 รุม 1
<laughs>
หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาไม่ได้เป็นไรเดอร์เนี่ยเขาก็ลาออกจากคาเมนไรเดอร์คลับไปเป็นรองผอ.ในโรงเรียนอามาโนะงาวะซึ่งเขาเนี่ยก็ห้ามให้นักเรียนเนี่ยชู3 นิ้ว
ไม่เกี่ยว มึงโยงมาปัจจุบันนะ
อันดับหนึ่งครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
เป็นไปได้ยังไง
หลังจากโอโตยะเนี่ยกลายร่างเป็นดาร์คิบะอย่างเต็มภาคภูมิ
ครับผม
และเขาเนี่ยใช้ร่างดาร์คิบะเนี่ยไม่ไหวว่าพวกเขาเนี่ยเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง
เขารับไม่ได้
ร่างกายเริ่มเปราะบางลงเรื่อยๆ
ครับผม
เขาก็ต้องตายคาอกเมียแต่ที่จริงเขาไม่ได้ตายหรอก
ไม่ตายยังไงอ่ะ
เขาหนีไปเขาไม่อยาก้ให้ลูกตัวเองเนี่ยให้สภาพเขาเนี่ยเป็นคนขี้ยาเนี่ยไม่ได้เขาก็เลยไปปลูกยาเนี่ยที่เมืองโฮโกโตะเห็นไหมยาเนี่ยเป็นขาวๆเลย
โอ ใช่ โอ้โห ผงขาวมาเลย
แต่ว่าเขาเนี่ยโดนนายกห้ามไงถ้าเกิดมึงจะผลิตยานะมึงต้องเป็นไรเดอร์ก่อน
โอเค
แล้วเขาก็จะกลายเป็นกริดในเวลาต่อมา
ใช่
โดยการต่อยสมัยแค่หมัดเดียวเนี่ยทำให้ทุกคนอึ้งเลยว่าโอโตยะเนี่ยกลับมาแล้ว
โอ้โห
ซึ่งเขาเนี่ยก็ตายตอนจบแม่เสียดายจริงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ตาย
เอามาเอา
เขาก็ได้กลับมาอีกในนิวเวอร์
โอ้
กาลเวลาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเขาได้ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10 อันดับฉากไรเดอร์หักมุมเป็นยังไงครับไอหมาแจ๊ด
หลายคนก็อาจจะสนุกสนานแล้วก็คาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย
ครับผมถ้าไม่ชอบกด dislike กันไปกดสแปมกันไปกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าไอ้ควาย
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่แล้วก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะให้เขารอได้ยังไง
ผมมีงานต้องเคลียร์เยอะแล้วก็ยุ่งมากก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย
ครับ
วันนี้ก็มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เย้